สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ ไปที่ North Carolina นะคะ จริงๆแล้วเราเดินทางตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็เราหยุดพักที่เคนตักกี้หนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลเนาะคะ วันนี้นะคะมาริพาน้องหมามาด้วยนะคะ พี่คิวนะคะ
Daily diarrhea.
พี่คิว come here เห็นไหมพี่คิวนั่งสบายเลยนะคะ พี่คิวไม่งอแงเลยนะคะ พี่คิวเป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ We are going to North Carolina.
Can be confused.
Last night we stopped Lexington,
The right diagnosis meant being more
Kentucky for sleep one night because we
and how often they were
uh, we not hurry.
But there's good news.
We not hurry because we just want to travel and we, I bring my I, I bring my dog with today. See, cucumber, cucumber.
Schedule a visit or call with your doctor.
He's a cute dog. I want to tell you, like uh, here, the site is very beautiful. Allow us is very beautiful scenery because this is mountain. The people live here, like a we uphill, downhill, uphill, downhill all the time. โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาริจะถ่ายแบบให้ดู คือจริงๆแล้วมันมีทั้งขึ้นขึ้นภูเขาเอ่อขึ้น คือเราจะขับขึ้นแบบลักษณะมันจะเป็นเหมือนไปเชียงรายบ้านเราอะเนาะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เลยนะคะ มันมีบางที่ที่เราแบบว่าผ่านแบบขึ้นภูเขาแล้วมันมีผ่านเมฆเลยนะคะ เพื่อนๆมาริก็ถ่ายพยายามถ่ายให้ดูให้มากที่สุดนะนะคะ แล้วก็เอาที่เลนส์เรามันจับได้เนาะ
Protect your savings
แล้วก็ที่นี่นะคะ สภาพภูมิประเทศของที่นี่นะคะเขาจะเป็นลักษณะเป็นภูเขานะคะ เป็นคือก็เหมือนบ้านเรานะคะ ว่าถ้าไปทางเหนือเอ่อแต่จริงๆแล้วที่ที่มาริอยู่นะคะ Indiana นะคือเป็นเป็นเป็นส่วนกลางของ ยู เอส นะคะ เป็นภาคกลางของ ยู เอส นะคะ ตอนนี้เรามาทาง South ทาง South นะคะ ทางภาคใต้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีภูเขาแบบขึ้นลงขึ้นลงนะคะ จุดหมายปลายทางที่เราจะไปก็คือ Smoky Mountain นะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึง North Carolina แล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปที่พักนะคะ สภาพภูมิประเทศที่นี่ก็คือจะเป็นภูเขานะคะซะส่วนใหญ่นะคะ เขาจะมีหน้าหนาวแหละ แต่ว่าจะไม่มีหิมะนะคะที่นี่ Right here no have snow, eh?
Not too much, I don't think.
Maybe have, but not too much. Yeah, maybe like a cold, but not really have snow too much, like a Illinois, Indiana, something like that. เรามาถึง Nantahala Village เรียบร้อยแล้วนะคะ Now we are like Nantahala Village. เรามาถึงแล้วนะคะ ถึงรีสอร์ทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะไปเช็คอินนะคะ พี่คิ้วหิวน้ำมากแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
And let me go check
เย่โอเค
in. Oh, they have a pool. I wonder if we can go swim.
I didn't take the swimming suit.
Uh, let me eat first.
You can buy if you want to.
I'll be right back.
Okay. Stay here with mama. นี่ค่ะทุกคนเป็นที่พักนะคะ จริงๆแล้วเราได้บ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนั้นนะคะ ประตูเปิดไม่ได้ประตูพังอะนะคะ เราก็เลยได้บ้านหลังนี้แทนนะคะ เลข number สี่สิบห้า นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ บ้านจะอยู่ในในในเขาเลยนะคะ เห็นบอกว่าที่นี่จะมีหมีด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมรีสอร์ทเขาก็จะแบบว่าไปตามเขาแบบนี้นะคะ นี่คือบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง This is a new one. Actually, we get twenty-four, but the twenty-four is something break, the door is break or something, and uh, uh, kitchen, like a refrigerator is not working. And now we change a new one. We upgrade a new one. Okay, we get in house. Let's check. นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมี ภูเขาด้านหน้านะคะ แบบนี้นะ เป็นต้นไม้แล้วก็นี่คืออยู่เราอยู่บนเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหมนี่คืออีกบ้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นบ้านเป็นหลังๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ นี่เป็นประตูก็คือจะได้เป็นประตูแบบนี้นะคะ กดรหัสเข้าไปแล้วก็เข้าไปข้างในเลยค่ะ โอ้ย this is my doggy This is my doggy ไอ้ยันไอ้ยันนะก็จะมีทีวีเนาะแล้วก็จะมีพี่บี ตรงนี้พัดลมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันเปิดมันไม่มีไฟนะคะ แล้วก็โอเค sit next to daddy sit next to daddy เออ
Oh,
โอเค
boy. Oh, it's a good boy.
เห็นไหมพี่บีกับ doggy ก็จะนั่งกันตรงนี้นะโอ้ it's a cute doggy
Good boy.
It's a cute doggy แล้วก็ โอเค นี่ก็ทีวีเนาะนี่คนแล้วก็โต๊ะทานข้าวตรงนี้แล้วก็
Ah, no.
เอาอาหารให้พี่คิว What happened?
He needs to chew up this pillow.
Don't chill, don't chill. No, he just grab it. He don't have hand. He don't have hand to grab.
Can't have it though. I don't want to pay for those pillows. I don't want to pay for it. You can't have it. I'll buy you a cheap one, okay?
You see that? <laughs>
This one will cost probably cost a hundred dollars.
ทะเลาะกันกับแดด นี่คือเอ่อนี่เป็นส่วนห้องนอนนะคะทุกคน มาริกาเอากระเป๋ามาเปิดตรงนี้นะคะในของของพี่คิวนะคะ นะ แล้วก็ โอเค ห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นแบบอืมกระจิตริดกระจิต <laughs> ก็ตามสภาพอะเนาะก็คือเราอยู่บนเขาเพื่อนๆ เราอยู่บนเขาได้แบบนี้มันก็โอเคแล้ว นั่นคือเตียงนอนนะคะนะโอเค แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องครัว นี่ค่ะ เขาก็จะมีแบบไมโครเวฟ มีตู้อ่ามีเตาอบนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกแบบ เห็นไหมแก้วไวน์อ่ะน็อกเฮียแก้วไวน์แล้วก็มีถ้วยนะคะ มี bowl มี plate แล้วก็อุปกรณ์นะคะ พวกนี้นะ แล้วก็จะมีอ่า sink อืมมี sink แล้วก็มองเห็นข้างนอกเลยนะ แล้วก็นี่อาหารที่เราซื้อมานะคะ มีอุปกรณ์พวกนี้ ก็จะมีช้อน มีส้อมอะไรปกติ โอ้ย โอ้ย มารีเล็บยาวเปิดไม่ได้ โอ้ย เปิดไม่ออก ช่างมันเถอะ นี่มีมีด มีทุกอย่างนะให้นะคะ แล้วก็ทำกับข้าวได้เลยนะ เตาอบ อันนี้ cooler ของมารีเองนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นด้านหลังนะ ฝั่งนี้เป็นด้านหลังค่ะทุกคน ก็ตรงนั้นนะคะ เป็นไล่ระดับลงไปก็จะมีแบบรีสอร์ทนะคะ เข้าไปเรื่อยๆตรงนั้นเนาะ ในตู้เย็นก็จะมีมีอะไรเลย มีแค่สิ่งที่เราแช่ไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ในตู้เย็น นะคะ แล้วก็มีที่ทำกาแฟ นี่คือห้องครัวค่ะทุกคน แล้วก็นี่แหละห้อง มันก็จะเป็นห้องแบบเป็นบ้านแบบนี้นะคะ เป็นห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำตรงนี้ นี่คือห้องนอน เตียงนอนนะคะ แล้วก็ living room ที่นี่เขาก็จะเรียกว่าเป็น cabin style นะคะ นี่ it's called cabin style นี่สวยอยู่นะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ก็โอเคนะ This resort is on a mountain, right? We are in the mountain, right?
Yeah.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะคะ เรียกว่า nantahala resort นะคะ รีสอร์ทนี้จะอยู่บนภูเขาเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในหุบเขาเลยนะ ที่เราทางรถเลี้ยวคดเคี้ยวมานี่แหละค่ะ ก็คือเรามาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับที่พักตรงนี้นะคะ ก็คืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รวมค่าน้องหมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีน้องหมานะคะ เขาจะชาร์จ สิบห้า เหรียญต่อคืนบวกกับค่า deposit ห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เราเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะอยู่ที่นี่กัน สาม คืนนะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมก็คือมี trail ก็คือพาพี่คิวนะคะ วิ่งแล้วก็เดินรอบบริเวณนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมารีก็คิดว่าเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเดินพาพี่คิวเดินเล่นสักหน่อยนะคะ Now we are like here and now we will sleep here for three nights. Yeah, here includes with cucumber is the the price is one fifty. It's not too bad. Yeah, because we are in the mountain, it's not easy, right? For the water or whatever, right? We will sleep here tonight.